เป็นมากกว่าเครื่องซักผ้า นวัตกรรมแนวคิดสวีเดน IntelliQuick ซักผ้าเต็มถังด้วยอุณหภูมิ สามสิบ องศาเพียง สี่สิบห้า นาที ซักเต็มถังได้ไวกว่าที่คิด
ผิวแบบไหนก็ดู glow ใสได้ ใหม่ ครีมอาบน้ำลักซ์ผสานพลังกลูตาเอเซนห้าเท่า เพื่อผิวดูสว่างสดใส ห้า มิติ รู้สึกสีผิวดูเนียนใสสม่ำเสมอโดดเด่นกว่าเคย ดู glow ใสแบบลักซ์ใครก็หยุดไม่ได้ ใหม่ลักซ์
เงินเก็บก็มีแล้ว อยากมีบ้านสักหลังให้แม่จัง
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
ของขวัญให้แม่นะคะ
เก่งมากเลยอะลูก
ธอสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยขจัดรังแค
วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปิกบ้านตุยกันนะเจ้า
เมื่อบ้านกันเด้อพี่น้อง ลบบ้านไปเลือกตั้งอบจพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ
เลือกเพื่อสร้างอนาคตประเทศ เพราะทุกเสียงมีความหมาย
เลือกผู้นำที่มีวิสัยทัศน์
รู้ปัญหาของพื้นที่
ไม่ทุจริตคอร์รัปชัน
ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงหนึ่งกุมภาพันธ์นี้เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิการ่วมใจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบจ
สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ยูโรยูโรช็อกโกช็อกโกพายยูโรยูโรช็อกช็อกช็อก
ให้ความอร่อยให้ยูโรช็อกโก้พายพายนุ่มๆอร่อยชุ่มช็อกโกแลต
ช็อกโกช็อกโกพาย
ยูโร
ติดตามชมการถ่ายทอดสดกิจกรรมโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด Big Day สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้งในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาเพราะเสียงของคุณคือพลังสำคัญอย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไป ทางช่อง เก้า กด สามสิบ และรับชมทางออนไลน์ผ่าน Facebook Live เก้า MCOT
ผมชี้ฟูเวอร์
รวบผมเหอะ
ไม่ต้องห่วง ขวดนี้ช่วยได้ ดีนะที่เต้าใช้ Rejoice ทรี in วัน ช่วยฟื้นบำรุงผมให้หอมและนุ่มลื่น ช่วยฟื้นบำรุงผมโคนจรดปลาย Rejoice ทรี in วัน
ผิวดูกระชับชุ่มชื้นขึ้นในข้ามคืน ใหม่ Pond's Age Miracle Night Serum ผสานส่วนผสมเพื่อผิวดูอ่อนเยาว์ Hexyl Retinol เข้มข้นสูงสุดจาก Pond's boost พลังช่วยฟื้นบำรุงผิวในข้ามคืน ช่วยลดเลือนริ้วรอยจุดดำผิวดูกระชับ Pond's Miracles Happen
ต้องแยกผ้าเยอะแค่ไหน สีถึงไม่ตกใส่กัน แค่นี้ หรือแค่นี้ ไม่ต้องแยกให้ยุ่ง ใหม่ Breeze สูตรป้องกันสีตก ช่วยกระจัดคราบหนัก พร้อมเทคโนโลยีป้องกันสีผ้าตกใส่กัน ซักรวมได้ง่าย ๆ ได้ใช้เวลากับคนที่รัก
บรีสเหลือ เก้าสิบเก้า บาท วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด